เอาล่ะ
เลยอะ fail อะ fail เลย
ได้ประมาณนี้
รู้สึกก็เป็นคิดว่าเป็นการเพิ่มเลือดแล้วกัน
เฮ้ยนั่นมันทรายเขานี่หว่าทรายเขามัน
ทิ้งไปเถอะ เนี่ย
อยากได้ sugar cane
sapling เอาไปปลูกใครแล้วกัน
แกถอยไปดิ
ให้เขาเหรอเออดี thank you
เอ้ยตายไม่เกี่ยว เอาเหล็กไป มาเราเลี้ยวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่เดิน
นี่มี เขาโยนให้อยู่เนี่ย
ข้างล่างอยู่
โยนให้หมดลงมา
โอ้ ข้างล่าง
เอาโยนให้เลียวดิ
เนี่ย
เลียวแบก
รอเลี้ยวขึ้นมาเนี่ย
เลียวขอไม้บ้างดิเดี๋ยวดำน้ำจมน้ำตายนี่มันจะอนาถ
ไม่จมน้ำดูสิข้างล่างดูดิมีอากาศด้วยอ่ะ ดูดิ
จะบ้าจะไปประกาศได้
ข้างล่างมีอากาศด้วยอ่ะ
เฮ้ย เออเออ
ไม่ตายอ่ะมีอากาศ
เกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ขุดไปข้างนอกดีกว่า
ช่องข้างล่างมีอากาศดีดี
ไอ้ทรายแม่งทราย
เอาทำที่ขุดอันหนึ่งก่อน
ใช้เปลืองนะ
ที่ฟาร์มดี
คุณไม่ควร
โอเค
ก็ไม่ควร
เอาเลี้ยวขอไม้หน่อย
ได้เลย
ขอไม้หน่อย โอ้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 เยอะจัง
ไม้แต่สำคัญอย่าใช้เยอะนะจอมันสำคัญมาก เฮ้ยอาลีใช้เยอะนะเดี๋ยวจะเผาถ่านหิน อาลีขอไม้ดิ
มาเยอะจังเลยเย่ ขอไปติดก่อน
ไม่นะเราเปลี่ยนไม้เป็น64อันทันทีไม่นะนี่ก็เผาถ่านหินได้แค่4อันดิ
เก็บไว้8 อัน นะไม้ทิ้งให้
เอาไม้ได้
อย่าใช้ไม้หมดนะ อย่าใช้
นี่
ใช้นิดเดียวพออย่าใช้หมดนะ
จะทำอะไรวะอ๋อ
ทิ้งให้หมดอ่ะไม่เกี่ยวตาย
อย่าใช้หมดนะ
power dirt clay
เอาขึ้นมา iron
เออทำเช็ดดิ
เอา iron ขึ้นมา iron
เช็ดทำเช็ดจะได้เป็นเสบียง
iron ขึ้นมาเอ้ยทุกคนเอาเดี๋ยวของ
ทำเช็ดเนี่ย
ใส่ไว้นี้
เออได้เช็ดแล้ว
ทำแล้ว
นี่ที่ขุด stick sand ต่ำ ใครต่อยเนี่ย
ไม่สิ
นอกต่อยทำไมอ๋อทำเป็นนี่มีเช็ด
เก็บให้หมดเลยนะ
มันมีอะไรก็ใส่ให้หมดก่อน
มีอะไรใส่ให้หมด
ตายยังไม่ต้องนี่
เฮ้ยจอบทุกอย่างใส่ให้หมดในนี้เลยตายได้ไหม
เออ ใส่
มีอะไรใส่ให้หมดก่อนจะเอาอะไรก็ค่อยหยิบ
จะเอาแล้วค่อยหยิบออกมา
เออเดี๋ยว ทำนี่แป๊บ
มีประตูแล้วก็มีห้องใหม่ด้วยดีดีรู้สึกดี
ทำอะไรดี อ๋อ ทำนี่แจกดีกว่า
ฮะ
iron นะ iron อยู่ไหนอะจอบเขามี iron
ไอ้เราอยู่ข้างในเนี่ยเอาขอปนเนี่ย
เขามี iron อยู่อะจอบหายไปไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บโยนนี่ให้อ่ะเอาไป นี่ก็ด้วยเอาไป
โอเค
บอกใส่
ให้แล้วกัน
เอา
iron ไหน
ไอรอนว่ะ
คุณเย่ง
เผา
เผา iron อยู่นะ
ใช้โคจะใช้ไม้ทำไม เปลืองไม้
เอาเอ้ยมีโคด้วยเหรอ อยาก
เผาไม้ครับโคเอาล่ะเอ้ยเราไปขุดข้างล่างเถอะดีป่ะ
เก็บ iron เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้นะ iron
รู้นะไม่ใช่หรอก
ไอ้ทานเก็บไว้ทำนี่เว้ยทอช
เก็บไว้ทำดาบเก็บไว้ทำดาบด้วย
ก็
เฮ้ยเดี๋ยวทำดาบดีกว่าดีทำดาบ
เตรียมยังรอดาบไอ้อันเดียวพอ
พี่ขอท้อนหน่อยขอท้อนหน่อยท้อน
ช้อนก็ค้าไปเองดิ
ไม่นะโยเอาหินมาจะทำอีกที่เผาอีกอันหนึ่งเอามาดิไม่จะฟันทำไมเราส่งมา
ที่เผาไม่ต้องทำหรอก ไม่ต้องทำหรอก
หินเพิ่งสต็อกของข้า ไม่ได้จะเอาดาบโอ้ย
อะไร
เฮ้ยยังไม่ต้องเอาดาบสิดาบแค่อันเดียวพอ
นี่เอานี่มาทำที่เผาดิ
แล้ว iron มาทำไม iron หายไปไหนหมดอะเนี่ย
ที่เผาเพิ่มเผา เอาที่เผามาดิ
iron หายไปไหนหมดไม่นะ
เอาหินมาดิเลียวอ่ะ
อยู่ในกล่องสมบัติอยู่หมดอะ
จะใช้
อยู่ในกล่องสมบัติหมดอะดูดิ
ไหนโอ้ยยังเยอะแยะ
เอา iron ใส่ด้วยนะ
อ๋อ
ทุกอย่างใส่ในกล่องสมบัติให้หมดนะ
โอเคห้องนี้สมบูรณ์แล้วทอมาติดนี้ ง่ายเรื่อง
เราทำโค เราต้องทำโคเพื่อทำทอส อ๋อมีโคอยู่นี่หว่าเอามาทำทอสนะ
ทำนิดเดียวพออย่าทำเยอะ
เนี่ยได้เรียกว่าวิ่งเรียน
อาลีเอาดาบไปอันนึง
เดี๋ยว ทอสก่อน
ข้างนอกมืดมากเลย
อาลีเอาดาบไปอันนึงไป
ติดท้อยอันหนึ่ง
เราจะไปฆ่าสเกย์ข้างล่างสเกย์ มันมาอาจฆ่าเราเมื่อกี้
ออกไปข้างนอกแป๊บนะ
ตายเลย
ติดไฟหน้าบ้านได้ปลอดภัย
ไม่กล้าสู้สิมาสู้ เฮ้ยโทษเลยโทษเร็วโทษ ด่วนจี
ทอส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 ทำไมอยู่ไหน
ด่วนจี
ทอสมาแล้วทอสทอสตัว โอ้ ทอสเรียบร้อยครับทอส
เยี่ยมมาก
เก็บ
ไม่นะ connection lost
ไม่ลื่นนิดนึง
มีข้าวละเดี๋ยวเอาใส่กล่องให้แล้วกันนะ
กลับแล้วนะครับ
กลับมาต่อ
เข้าไม่ได้
หลังจากรีฮามาจิแล้ว ถ้าเกิดเจอปัญหา
ต้อง
End of Stream แล้วก็ให้ปิดไมค์ปิดตัว launcher ของ Minecraft ไปแล้วก็เข้าใหม่นะ นี่คือวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดนะครับ
อะไร ไอ้เกียน
อย่างนี้ก็คือผมไม่ได้สิ่งของอะไรเลยนะครับ จากเมื่อกี้อยู่ในกล่องสมบัติก็หายไปแล้ว
เก็บหมดแล้ว
หายไปหมดเลย ไม่นะหายไปไหนหมดอะของ
ข้าวนะ ตกโลก
แล้วต้นไม้ล่ะต้นไม้เมื่อกี้หายไปไหน
นี่แล้วนี่
ต้นไม้เมื่อกี้ก็ถูกตัดไปแล้วแล้วไม้ก็ไม่ได้สักอันเพราะไม้หาย
กำแหลก
แล้ว
ไม่นะเย่เลยนะครับ เมื่อกี้ตัดไม้ไปแต่ไม้นั้นหายทำให้เราเสียไม้ฟรี
ไม่หายไม่หายเดี๋ยวค้นไปดิ เดี๋ยวก็เจอเอง
ต้นไม้ต้นนี้โต
เฮ้ยแล้วขอไปขยายเกาะเอง
นะ
เฮ้ยไม่เริ่มมืดแล้ว
ต้นไม้ต้นนี้มันโตมา
ขยายเกาะอะไรละขยายบ้านก่อนไหม
ขยายฟาร์มบนหลังคาบ้านดีกว่าคิดว่านะเราน่าจะย้ายฟาร์มไปที่อื่นนะมันอยู่หลังคาบ้านแปลกๆอะ
ขยายเกาะก่อน มันเท่แล้วพี่
ทำทางขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
แนวดี
แปลกๆอะช่างมันเถอะ รู้สึกว่าพื้นที่ไม่พอละ
เราต้องขยายบ้าน
ขอเนื้อมาแล้วกัน ขยายพื้นที่ด้วยดิไปขุดเนื้อดิ
ไงห้องนี้ตั้งเยอะห้องเนี้ย
ฮะ
ห้องเนี้ย มาดูดิห้องเนี้ย
ทำไมหรอ
ต้องกว้าง
มันทำไม
ห้องต้องกว้าง ไม่นะ
ขยายเกาะดีกว่า ให้เกาะใหญ่ขึ้น
ร้อย
ขยายเกาะทำงานเป็นทีมเดี๋ยวสร้างฟาร์มข้าวดีกว่าเผื่อเวลาตายอย่างเงี้ย
ก็สร้างตรงบ้าน
โอ้ย
ข้าวทำขนมปังเนี่ย
ใครมีเมล็ดบ้างอ่ะเดี๋ยวต้องสร้างนั่นก่อน ต้องทำลายหญ้าให้หมดเพราะเราเป็นพวก เลวไม่ชอบหญ้า
ข้าวมีพันธุ์ข้าวเหรอ
ก็เอาจากหญ้าไง
เขาเขามีวีด
ฮะ
เขามีวีดอยู่
ทำขนมปังดิ ไปทำเฟอร์แนนซ์มาสองอัน
ใช้อะไรทำบ้างวะ
ทำเฟอร์แนนซ์ทำไปสองอัน
ให้มีไฟบ้าง
เขามีวีดแต่เขาทำขนมปังไม่เป็นแต่เขาจะตายเอ้ยเขามีเห็ดว่ะมีเห็ด
อะไรเอาเห็ดมีเห็ดกี่อันอะ
สองอันเอาไปปลูกจ้ะ
สีอะไรบ้าง ฮะ
ไม่เอาไป
สีอะไรบ้างเห็ดอะ
สีแดง
มีสีอะไรอีกมีสีแดงสีเดียว
เฮ้ยต้นไม้ต้นหนึ่งโตแล้ว
มีสีแดงสีเดียวเหรอ
ไปตัด สีแดงสีเดียวใช่แล้ว
ไม่นะน่าจะมีสีอื่นด้วย
อ๋อ
สีเดียวทำอะไรไม่ได้เลยสีเดียว
ตาย
ต่อยกิ่งก่อน
กัน
ไม่ต้องต่อยก็ได้เดี๋ยวมันแตกมา
สีเดียวมันกากระจอกน่ามีสีอะไรสี
มันให้มันสีเดียวจะเอา
จอกกากากมีสีเดียว
แล้ว
ฮะ ตอนนี้เราคิดว่าเอานี่ดีกว่าเอากล่องนี้เก็บไปซะเราเก็บมาใช้เองดีกว่ากล่องในดันเจียนเก็บมาใช้เองดี
ไม้
ฮะ
ต้นไม้
สี่มุมสี่มุม
ใช่แล้วสี่มุม
ตรงกลางได้ไหม
เออกลางไว้
ทำอะไรหรอ
ขยาย
คอยดูหน่อย ทำอะไรกันอยู่เหรอ
หนึ่งซีน่า
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไม้โตอีกแล้ว
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ไม้แล้วเห็นเปล่า
ไม่ค่อยได้ยินเสียงจอบเลยอะ
แล้วไง
เสียงมันขาดหายอะเสียงจอบอะ
ก็คือ ช่างมัน ตัดไม้
ลงไปในเหมืองดีกว่า
โอ้ย เสียงซอมบี้ดีวะ
เฮ้ยใครมีนั่นบ้างอะทอสอะ
มีอันหนึ่ง
เอามาดิ เร็วหน่อยด่วนด่วนจี
ไหนล่ะ
ใครดึงดังวะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยเร็ว อยู่ใต้ไม้จะตายแล้วเนี่ย
ไม่นะ ไม่นะของหายดิ
อยู่ไหนแกอยู่ไหนอยู่ไหน
เลี้ยวไปตายทำไม
ในเหมืองน่ากลัวมากเลยอะ
ว่ามันตัดไม้อยู่อะเลี้ยวอย่าเพิ่งลงไปดิ
ไม่
ไม่ตายของหาย ข้างล่าง
ตายที่ไหนเนี่ย
ดันเจียนนะ
ทอดอ่ะ
ทอดอยู่
ทอดปักไปเรื่อยๆทอดปักไปเรื่อยๆเลย
มีอยู่อันน่ะ
เออทอดปักไปเรื่อยๆให้มองเห็น
แมงมุม โอ้ยคนซูดมาม่า โหซูดมาม่าเหรอมาม่าอร่อยไหมครับคุณแมงมุม อร่อยดี
ซุป
นะครับ
เว้ย
อ้า โหเหลือหัวใจครึ่งเลยอ่ะใครมีขนมปังบ้าง
ไม่มี
ติด
ทำดีครับ
ใครได้ช่วยด้วย
มีวีดครับขนมปังดีจอบมีวีดอ่ะ
มาละ
ใช้วิทย์กี่อันอะอันเดียวใช่ไหม
3
สามเขามีอันสองอันอะ
โถเอ้ย รีบทำด่วน
ใครมีโคบ้าง
โคเมื่อกี้ขุดไปแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่มี ต้นไม้แซปลิงเต็มเลย ปลูกระนาวแล้ว
เราทำชาโคก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยต้นไม้โตอีกแล้วอะ
ชาโค
ตัดต้น เขานั่งตัดไม้ทั้งวันนี่แหละ
เดี๋ยวเราเป็นคนตัดไม้
อะไรนะ
นั่งตัดไม้อย่างเดียวเลย
ไปแล้วกัน
อ๋อ
พอ
แป๊บนึงนะครับ
ต้นนู้นเสร็จก็มาตัดต้นนี้ต่อ
เพียบเลยอ่ะ
ไปขยายเกาะก่อน
โอ้
เฮ้ยหมูหมู
เอ้ยหมูเหรอฆ่าแม่ง
ไอหมูเกิดแล้ว
ฆ่าแม่ง
หมู
ฆ่ามันทิ้ง
โอ้
ปล่อย
ขอเนื้อหน่อยเนื้อหมู
เฮ้ยอย่าไปแย่งฆ่าให้คนเดียวไปเดี๋ยวก็ตีกัน
อร่อย
เดี๋ยวก็ตบกัน
อร่อย
ตาย
ไม่ ดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึก
ส่งหมูมาถ้าไม่อยากตาย
เขาต้องกินก่อน
ไม่ ไม่นะบรรยากาศไม่ดี
ต้องกินก่อนเขาต้องกินก่อนเขารู้นี้
ครับได้หมูไว้ยังครับ
ได้มาแล้วครับ2ชิ้น
อากาศไม่ค่อยดีครับผมปลูกต้นไม้รัวเลยนะครับ
เอาไม้ไปใช้แทนโคแล้วกัน
ไม้เต็มเลยครับบนนี้ไม้เต็มเลยครับเอ้ยอลีลงดีกว่านะ อย่าอยู่
นี่มันโคตรฟาร์มเลย
<laughs> กลับเข้าบ้านเถอะมันมืดแล้วไหม
ทำไม่น่าดี trapdoor อะทำยังไงอะ ขอ